สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กานต์แสงทองมีเดีญChannel ครับ พาคุณผู้ชมมา สัมผัสบรรยากาศดีๆทางอำเภอภูหลวง วันนี้ กำลังจะเดินทางไปถ่ายทำ สวนเกษตร ผสมผสานแบบพอเพียงนะครับ พื้นที่ทางอำเภอภูหลวงวันนี้มา เจอกับสภาพอากาศสวยๆก็เลย มาเก็บภาพดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นะครับ สภาพอากาศทางอำเภอภูหลวงครับ ซึ่งพี่น้องชาวจังหวัดเลย ก็ในพื้นที่ต่างๆตามหุบเขา บริเวณพื้นที่รอยต่ออำเภอวังสะพุงไปทางภูหลวงนี่ 28 กิโลเมตรนะครับ ก็พื้นที่รอยต่อทางอำเภอ วังสะพุงภูหลวงแล้วก็วังสะพุงไปทางตำบลภูหอ อำเภอภูหลวงครับ รอยต่อไปเยี่ยมชมบรรยากาศของ เขาฟูจิ เมืองไทยหรือว่าเขาภูหอ ตำบลภูหออำเภอภูหลวงนะครับ พื้นที่รอยต่อบรรยากาศดีๆ รอยต่อไปทางอำเภอภูหลวงทางไปทางอำเภอตำบลเลยวังไสครับ เส้นทางระหว่างอำเภอภูหลวงไปทางอำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับก็จะเดินทางเส้นนี้นะครับ เส้นทางจากทางบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอภูหลวงครับมุ่งสู่ อำเภอหล่มเก่า บ้านกกสะทอนนะครับไปทางอำเภอหล่มเก่า พื้นที่รอยต่อ หล่มเก่าหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ ไปทางอำเภอ เมืองเพชรบูรณ์ครับรอยต่อทางเพชรบูรณ์ สระบุรี ครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงภาคเย็นนะครับบ่ายๆก็จะมี เส้นทางที่ เส้นทางบริเวณ ยอดเขา รอยต่อทาง ตำบลเลยวังไสไปทางกกสะทอนนะครับหล่มเก่าเพชรบูรณ์ แล้วก็บรรยากาศสองฝั่งฟากทางนะครับสองฝั่งทางวันนี้ก็จะมีบรรยากาศภาพสวยๆ มาฝากคุณผู้ชมครับ นี่คือบริเวณพื้นที่ที่พี่น้องทำการเกษตรนะครับ เกษตรผสมผสานหรือว่าเกษตร มีข้าวโพดมีมันสำปะหลัง นี่ครับอันนี้ก็เป็นสวนข้าวโพด นะครับและก็ประกอบไปกับทาง พี่น้องที่ปลูกกล้วยบ้างนะครับก็จะมีส่วนของ แก้วมังกร แล้วก็จะมีสวนยางพารานะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับพื้นที่ที่พี่น้องปลูกยางพารากัน แล้วก็บนยอดเขาข้างบนก็จะพี่น้องก็จะปลูกมันสำปะหลัง ครับพื้นที่ภาคการเกษตรรอยต่อ พื้นที่ทางตำบล ภูหอรอยต่อทางเลยวังไสอำเภอภูหลวงนะครับ นี่คือบรรยากาศภาพสวยๆบรรยากาศ ดีมากๆเลยครับตอนช่วงเย็นๆหรือว่า อยู่ในช่วงที่ฤดูกาลหน้าฝน เก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับ นะครับนี่คือไอหมอกที่ ลอยฟุ้งขึ้นบนบริเวณยอดภูนะครับ แล้วแนวรอยต่อ นี่ครับภาพสวยมากๆเลยนะครับก็ถือว่าวันนี้เก็บ จังหวะดีๆนะครับที่มีโอกาสได้เก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมครับ เราเดินทางต่อเลยนะครับ เส้นทาง เนี่ยครับ คดเคี้ยวไปตามแนวสันเขา วันนี้ก็ถือว่าได้ภาพบรรยากาศที่มีความเขียวขจีสดชื่น ฝนลินครับ หน่อยๆวันนี้ก็ถือว่านี่ครับ รถจะขึ้นเนินแล้วครับตอนนี้กำลังจะขึ้นเนินเขา ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับในการเดินทาง ไม่อย่างนั้นก็ขึ้นไม่ได้ครับ ยอดภูตัวนี้จะมีความสูงชันพอสมควร เพราะว่าในแนวบริเวณจุดชมวิวเลยวังไสเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดบริเวณที่มีความสูงบนสันเขา ครับ ไปเยี่ยมชมบรรยากาศกันครับวันนี้ก็ถือว่า เก็บภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับสองฝั่ง ทางข้างทางวันนี้ก็ทั้ง การเดินทางต่อไปยังพื้นที่บริเวณจุดชมวิวนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับ วันนี้ก็ถือว่า คงจะถ่ายทำไม่ได้นะครับสวนเกษตร แบบผสมผสานพอเพียง พื้นที่ทางอำเภอภูหลวงวันนี้ก็ ยังไม่น่าที่จะถ่ายทำได้ในบรรยากาศที่มีฝนลงอย่างนี้นะครับนี่ครับ เก็บภาพได้เท่าที่เก็บได้นะครับวันนี้ บรรยากาศดีๆนี่ครับมาถึงจุดนะบริเวณจุดชมวิวครับเขาเรียกว่าจุดชมวิว อำเภอภูหลวงของเรา นะครับพี่น้องพื้นที่ที่ อุดมสมบูรณ์นะครับบนพื้นที่ เขตรอยต่อ วังสะพุงภูหลวงวังสะพุงลมเก่า นี่ครับจุดชมวิวน้ำตก นี่ครับ ครับภาพบรรยากาศดีๆ ของช่วงหน้าฝนครับ อำเภอภูหลวงวันนี้เก็บภาพ บรรยากาศยอดภูมาฝากครับ ยอดเขา สวยๆเลยนะครับ พื้นที่ที่พี่น้อง ไปทำไร่ข้าวโพด หรือว่าไป ทำสวนนะครับไร่มันสำปะหลัง พื้นที่ที่พี่น้องทำผลผลิตทางการเกษตร บนยอดภูนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เรื่องของพืชสวนพืชไร่ที่พี่น้องสามารถที่จะปลูกกันได้ นะครับในสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรพี่น้องก็ปลูกยางพารา ข้าวโพดมันสำปะหลังแก้วมังกร ปลูกกล้วยบ้างนะครับ พื้นที่หุบเขา พื้นที่รอยต่อที่พี่น้องก็ไปทำภาคการเกษตรกันนะครับ ครับเส้นทาง ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศนะครับ ก็อำเภอภูหลวงครับ บริเวณ ที่เป็นจุดชมวิวครับ วิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศอำเภอภูหลวง วันนี้ ภาพบรรยากาศพื้นที่ที่พี่น้องทำ ปลูกพืชสวนพืชไร่ นะครับ แนวรอยต่ออำเภอ ภูหลวงอำเภอวังสะพุงครับ เลยวังไสก่อ ครับ วันนี้สภาพอากาศก็ถือว่า ถ้าเราไม่มาเก็บภาพในช่วงบรรยากาศอย่างนี้เราก็จะไม่มีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้น ภาพบรรยากาศที่ ดีๆอย่างนี้นะครับก็บางทีก็ เก็บภาพได้ยากเหมือนกันนะครับก็ถือว่าต้องมาในช่วงที่มีฝน นะครับถึงจะได้บรรยากาศที่ สดใส นี่ครับยอดภูเขา ชมบรรยากาศกันอีกรอบหนึ่งนะครับ บริเวณ แนว สันเขานะครับก็จะมีพี่น้องที่ ปลูกข้าวโพดครับเนี่ยครับปลูกข้าวโพด ในเนินเขาสูงก็จะมีแหล่งน้ำตามธรรมชาติบ้างนะครับก็จะอาศัย ฝนหรือว่าอาศัยน้ำจากธรรมชาตินะครับ ก็บางพื้นที่ก็จะปลูกกันพอได้นะครับ นี่ครับส่วนหนึ่งที่พี่น้อง เก็บน้ำไว้นะครับในตุ่ม เก็บน้ำไว้เพื่อที่จะให้น้ำในช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับ นี่ครับ ภาพสวยๆครับ นี่คือร้านค้า ที่พี่น้องขายกาแฟกัน ขายอาหารตามสั่งบ้างนะครับ ขายหน่อไม้ ในแนวเขตบริเวณข้างทางนะครับ หน้าจุดบริเวณจุดชมวิวครับ ภาพบรรยากาศช่วงหน้าฝน วันนี้ ถือว่าเรามาเก็บภาพบรรยากาศดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับแฟนๆรายการของเราครับ นี่ครับ ภาพบรรยากาศสวยๆท่ามกลาง หมอก ควันไอฝนครับ นี่ครับพื้นที่ตรงบริเวณด้านนู้นนะครับยอดภูเขา เป็นแนว ต้นไม้ที่ยังพอมีเหลือ นะครับจากการที่พี่น้องทำการเกษตรกันในพื้นที่หุบเขาพื้นที่ร่องรอยต่อระหว่างภูเขา นะครับ ภาพบรรยากาศที่ สวยงามนะครับตอนนี้ก็ถือว่าความเขียวความสดใส เขียวกระจีใน ส่วนของบรรยากาศดีๆนะครับ ในบริเวณตรงนี้ก็จะมี ร่องน้ำหรือว่าแนว ร่องน้ำนะครับจากการน้ำชะล้างลงสู่บริเวณจากยอดเขาลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ด้านล่าง ก็ส่วนหนึ่งที่พี่น้องก็ปลูกยางพาราไว้บ้างนะครับในเขตบางส่วน นี่ครับเส้นทางบริเวณตรงนี้ก็จะ มาจากอำเภอภูหลวงครับ เก็บภาพดีๆมาฝากครับ นี่ครับ เส้นทาง บริเวณ ลงเนินภูเขานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ กานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนะครับ ติดตามในคลิปต่อไปแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ กานต์แสงทองมีเดีย Channel ลาคุณผู้ชมไปสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ